โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอปัญหานะครับ นี่ที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของผมนะ นี่คือแบบนี้เลยนะ ผมซื้อ SSD ตัวนี้มาใหม่นะครับ ผมเป็น SSD ของยี่ห้ออะไร KLEVV อ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่เป็น SSD M.2 นะครับ เป็น Gen สาม นะครับ บางรุ่นบางบอร์ดรุ่นใหม่ก็แนะนำให้เป็น Gen สี่ก็ได้ครับ แต่บอร์ดผมเป็นกลางๆนะครับ ต่อให้ซื้อ สี่ มาไม่แน่ใจว่าบอร์ดจะรองรับ สี่ ได้ไหมนะเพราะคอมพิวเตอร์ผมก็ สองสาม ปีละ แต่ถ้าใครซื้อใหม่ก็ซื้อ Gen สี่ มันแรงกว่าเดิมนะครับ Gen สาม เนี่ย speed write มันจะ
อ้าวก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่ในกันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
ด้านหลังเนาะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนี่นะครับก็จะมีตารางแบบนี้ถ้าเกิดสมมติเป็น Gen สี่ มันก็จะวิ่งได้ประมาณ ห้าหกพัน นะครับในการเขียนในการอ่าน อันนี้อ่าน สามพันสองร้อย เขียน สองพัน นะครับทุกอันทุกสเปคไม่ว่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับดูใกล้ๆนะครับสองร้อยห้าสิบหกจิกก็จะเขียนคือบันทึกเข้าไป สองพัน นะครับแล้วก็อ่าน สามพัน สามพันสองร้อย สามพันสองร้อย นะครับคือตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อย ห้าหนึ่งสอง และหนึ่งเทนะก็คือใกล้เคียงกันไม่มากนะครับไม่เห็นผลเท่าไหร่ผมซื้อจาก Advice นะตัวนี้ประกัน ห้า ปีนะครับเดี๋ยวใครสนใจผมจะปักตะกร้าให้ราคาที่ผมได้มาจบอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับถ้าเพื่อนๆกดโค้ดหรืออะไรเนี้ยอาจจะถูกกับผมนะครับอาจจะเหลือประมาณแปดร้อยอะไรเงี้ยนะครับก็สนใจก็รีบจัดเลยปัญหาไม่เกิดอย่างนี้ก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้มาเนี่ยอธิบายไปด้วยนะครับตรงนี้ก็คือเนี่ยฮาร์ดดิสก์ของผมมันมีเป็น SSD นั่นแหละครับแต่มันเป็นตัวสองร้อยห้าสิบหก หนึ่งอันแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งอันนะครับรวมกันนะครับมันก็ ไม่พอเล่นเพราะมันจะเหลือว่างได้ละห้าสิบนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ได้ละห้าสิบกว่าได้ละห้าสิบกว่าแต่เกมใหม่ๆเดี๋ยวนี้ เกมในเกมเกมนี้เดี๋ยวนี้นะครับมันโหลดทีนึงอะเกมนึงประมาณห้าสิบจิกนะครับเนี่ยผมจะเล่นเกมใหม่มันมีเกมใหม่เปิดนะครับผมไม่สามารถโหลดได้เขาบอกต้องมีพื้นที่ว่างอย่างน้อยหกสิบนั่นคืออย่างน้อยนะผมก็เลยต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มาเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่านะครับเป็นยังไงกันนะครับใครสนใจนะพันกว่าบาทรับประกันห้าปีนะขนาดห้าหนึ่งสองนะครับเดี๋ยวแกะตรงนี้นะซีลยังไม่ได้แกะเลยสักอันนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาแกะดูซีลกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บ อ่ะ เอามีดตัดเลย นะครับ ตัดซีลเลยเก็บกล่องไว้ด้วยนะครับการเคลมก็สามารถเคลมที่แอดไว้ได้เลยนะครับ โอเคตัดแล้วนะครับ เห็นไหมเพิ่งตัดเลยนะเนี่ยเนี่ยตัดโอเคแกะดูภายในนะครับเดี๋ยวก็ถอดดับเครื่องนะครับแล้วก็ไปใส่นะครับใส่แล้วก็กดให้มัน format ได้ก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูกันแกะออกมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เขาจะแถมอะไรมาให้บ้างนะครับมาดูกัน ห้าปีคุ้มเลยนะนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับขนาดเล็กประมาณนี้นะครับ มีน็อตแถมให้ไหมนะเดี๋ยวดู ไม่แน่ใจว่ามีน็อตแถมหรือเปล่านะครับในกล่องไม่มีอะไรบ้าง ในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับในกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็หาน็อตมาใส่ล็อกเอานะครับนี่มันจะมีรูใส่น็อตนะครับแต่ในนี้มันไม่เห็นมี มันไม่มีนะครับไม่มีน็อตนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าเลยห้าหนึ่งสอง นะครับประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับ K L E V V อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับ อ่ะโอเค เป็นแบบนี้สนใจก็เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้มีสามลูกนะครับเดี๋ยวไปฟัง
โอเคครับตอนนี้ผมก็เปิดคอมขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นตอนแรกผมก็งง เฮ้ย ช่องใส่ SSD ของผมอยู่ไหนนะครับ เราต้องแกะการ์ดจอมาก่อนนะครับ การ์ดจอมันบังเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่ ต้องมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ การ์ดจอมันใหญ่นะครับ มันบัง เราต้องถอดการ์ดจอออกก่อน แล้วก็ใส่ SSD card M.two ตรงนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนแกะก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับนี่ผมแกะการ์ดจอออกแล้วนะนี่การ์ดจอนะครับ ปึ๊บการ์ดจอออกมาฟึบนะครับ มันบดบังอยู่นะครับ เราก็จะเห็นช่องใส่ SSD นะครับ ในกล่องไม่ได้แถมน็อตมาให้นะเราต้องน็อตในกล่องเมนบอร์ดนะครับนี่เราก็จะใส่เข้าไปแบบลักษณะนี้ขามันจะมีอยู่เห็นไหมขามันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ครับใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับ ถ้าสมมุติว่า ตัวล็อกขาน็อตเนี่ยไม่ถึงสมมติน็อตเนี่ยไม่รู้ไม่ถึงหรือว่ายาวไปใหญ่ไปก็สามารถถอดตรงเหล็กนี้นะครับ ในเหล็กเนี้ยถอดล็อกขยับได้นะครับ แต่ตอนนี้ของผมมันพอดี ของผมมันถึงพอดีนะครับโอเคผมจะล็อกน็อตไว้ประมาณนี้นะไม่ให้มันหลุดนะครับ ก็ใส่นะครับ แล้วก็ไป format นะครับเดี๋ยวผมใส่เลย ปึ๊บนะครับ แล้วก็ดันนะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับ เพื่อนๆเอาน็อตล็อกนะครับ ผมหาน็อตมาล็อก
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ติดเสร็จแล้วนะครับ การ์ดจอใส่แล้วนะครับนี่เราจะเห็น SSD ผมอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมอยู่ด้านในนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ จะเป็นแผ่น SSD นะครับ M.two นะฮะ โอเคใส่ไว้ด้านในเดี๋ยวเราไปลองเปิด test กันนะครับ นี่สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปรับให้ตรงนิดนึงนะฮะนี่แบบนี้ถ้าปรับมุมนี้จะมองไม่เห็นนะฮะก็เลยเสยมุมต่ำให้เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเปิดเครื่องแล้วกันนะครับห้าหนึ่งสองนะฮะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ใส่ฮาร์ดดิสก์เสร็จนะครับ แล้วก็ restart มานะครับ ตอนแรกมันจะขึ้นเอ่อว่าเหมือนหาฮาร์ดดิสก์ไม่เจอหรือมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมถ่ายรูปไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู พอเราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ หน้าจอมันจะขึ้นดำๆแล้วเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ผมก็แปลได้ว่ามันให้เราเหมือนว่ามีปัญหาในการใส่อะไรสักอย่าง ผมให้กด restart เครื่องหนึ่งครั้งแล้วเครื่องมันจะ reboot ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องไป flash BIOS อะไรประมาณนี้นะ ผมกดแปลนะ หน้าต่างมันเป็นแบบนี้นะครับ เรากด restart นะครับ หลังจากที่ผม restart เสร็จนะครับ มันก็โผล่ขึ้นมาเป็นหน้าคอมปกตินะครับ ผมก็ออกสองจอได้ปกตินะครับ ตอนนี้นะครับ ออกสองจอได้ปกตินะครับ ทีนี้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าฮาร์ดดิสก์มันขึ้นหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าฮาร์ดดิสก์เขาขึ้นหรือยังนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ อ่าฮะ ตอนนี้นะครับ มันยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นไดรฟ์ตรงนี้นะครับผมนะ ทีนี้เราต้องไปที่เอ่อ manager นะครับ เราไปดูตรงฮาร์ดดิสก์ว่ามันเจอไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่ามันจะเจอ
โอเคนะครับผมเปิดมาตรงนี้นะครับ มันก็ขึ้นโชว์ว่ามันมี แปดร้อย กว่าแล้วแต่แต่ไดรฟ์เรายังไม่เจอเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่ ใน My Com เนาะ เห็นไหมยังไม่มีนะครับ ยังเป็นสามไดรฟ์เหมือนเดิม ยังไม่มีไดรฟ์ที่เป็น ห้าร้อยจิกนะครับเดี๋ยวผมจะพับลงก่อนนะครับ แล้วเราก็มาที่ พี ซี ของเรานะครับ พี ซี ปุ๊บ คลิกคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมนะฮะ จากนั้นนะครับ เลือกไปที่คำว่าจัดการนะครับ จัดการนะฮะ ปึ๊บอ่าโอเค จัดการแล้วทีนี้มันจะมีคำว่าที่เก็บข้อมูลเห็นไหมคำว่าเห็นไหมจัดการเมาส์ผมอยู่นะครับ ปุ๊บกดเข้าไป
นี่นะครับ เห็นไหมมันมีดิสขึ้นมานะครับ เห็นไหมตาราง partition อะไรเนี่ย partition เรายังไม่ได้ทำนะครับ มันก็ขึ้นดิสขึ้นมาเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นดิสขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็แค่กดนะครับ โอเคครับ พอมันขึ้นมา มันก็จะเด้งมาเองเลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะ มันก็ขึ้นมาอัตโนมัติ ติ๊กอะไรอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ดูนะครับ มันก็ขึ้นแบบนี้คำว่า จี พี ที มาจากอะไรผมไม่แน่ใจ คือตาราง partition เราก็กดไปเลยนะ ตามนี้นะ ให้เป็นอันนี้กดอันล่างแล้วกันนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีดิสศูนย์ดิสหนึ่งดิสสองก็คือตัวใหม่ของผมเนี่ยมันคือเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตัวใหม่เนี่ยอยู่ข้างล่างนะข้างล่างจะเป็นคนอื่นเป็นสีน้ำเงินละของผมเป็นสีดำนะ ตัวนี้ห้าหนึ่งสองก็จะเหลือประมาณสี่ร้อยกว่าจิกเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ยังไม่ออนไลน์นะครับ ตัวนี้ก็คือยังยังไม่ได้จัดสรรเนี่ยมันเขียนเลยนะ ยังไม่ได้จัดสรรโอเค หลังจากนั้นเราคลิกที่มันนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวผมกางให้ให้เห็นก่อนนะครับ คลิกที่มันเป็นสีดำอยู่เนี่ยอันนี้มันจัดสรร partition ไปเรียบร้อยละอันนั้นแบ่งไปแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบหกแล้วก็หนึ่งร้อยกว่านะครับนี่ก็มีเกือบสี่ร้อยอะแต่มันไม่พอนะครับนะโอเค แล้วก็ทีนี้เราก็คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอันบนนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อันบนนะครับของผมเป็นภาษาไทยนะ สร้างไดรฟ์และแบ่งข้อมูลแบบธรรมดานะครับ ก็กดตามขั้นตอนของมันเลยนะครับ กด next นะครับ ผมก็จัดเต็ม ถ้าใครอยากจะแบ่งเป็นไดรฟ์อื่นขึ้นมาอีกนะ ก็จะแบ่งเป็นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็ได้ แต่นี้ผมจะแบ่งเป็นไดรฟ์เดียวเลย เอาให้เป็นไดรฟ์เนี่ยห้าร้อยจิกไปเลยนะครับ โอเค ผมก็กด next นะครับ ปึ๊บนะครับ ทีนี้เลือกนะครับ คุณอยากให้เป็นอะไร ตอนนี้ผมมีมีไดรฟ์ C ไดรฟ์ E ไดรฟ์ D ไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องการเป็นไดรฟ์ F ถูกไหมครับ เพื่อนๆจะเอาไดรฟ์เป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ผมกำหนดให้มันเป็นไดรฟ์ F นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันก็จะถามว่า format แบบไหนปุ๊บๆเป็นค่าเริ่มต้นนะครับทำการ format อย่างเร็วไหม ถ้าใครไม่อยากให้ format แบบละเอียดก็กดแบบละเอียดติ๊กเครื่องหมายถูกก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่มีอะไรเพราะข้อมูลมันยังไม่มีก็ format แบบเร็วก็ได้นะครับ ก็เป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับไปเก็บข้อมูลนะครับ ก็ปกตินะครับ ผมก็กด next ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเรากดนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ รอนะครับ นี่มาแล้ว ถ้ากดแบบเร็วมันคือมันมาเลยอ่ะ คือมันมาเร็ว แต่ถ้าเกิดใครไม่กดแบบเร็วนะมันจะค่อยๆรอร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ อันนี้มาแล้วเห็นไหมขึ้นตรงนี้ ขึ้นมาเด้งมาแล้วนะครับเด้งตรงนี้มันก็ว่ามันเจอไดร์ใหม่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราลองมาดูที่ My Com ของผมนะครับ นี่ไง มาแล้ว ไดร์ผมมาแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ไดร์ผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ SSD card นะครับ M.2 ตัวนี้นะ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมนะ ก็ผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะ ตัวนี้ห้าหนึ่งสองนะครับ ประกัน ห้า ปีนะ ประกัน Advice นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ใครกดตอนนี้อาจจะได้ถูกกับผมก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็กดที่ตะกร้านะครับ ผมปักไว้ให้นะครับ ประกัน ห้า ปีคุ้มนะ ถือว่าปีละ สองร้อย เองนะครับ แล้วก็speed เร็วอยู่นะ สามพันสองร้อย นะครับ ในการอ่านแล้วก็เขียนอยู่ สองพัน นะครับ โอเค ผมเอามาใส่เกมโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค ใครอยากตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็นไดอะไรก็ได้นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งชื่ออะไร ผมเขียนเป็นได F นะครับ ตั้งชื่อได้นะครับ จะ rename รีอะไรได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้แต่โอเค ผมก็จะเป็นอย่างนี้ ไดเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ไดในเครื่องนะครับ อะไรก็เขียนไปตามนั้นนะครับ โอเค อันนี้ผมก็เสร็จแล้วนะ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ อ่า แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย